ก็จะเป็นสวรรค์ของต้นหอมเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นของเล่น <laughs> นี่ค่ะของเล่นเพียบเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้นหอมมาอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
พระราม2
พระราม2ตลาดนัดราม2นะไม่ใช่พระราม2 <laughs> ตลาดนัดราม2นะหรือว่าตลาดนัมเบอร์วันนะ ที่ตั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหงแห่งที่2วันนี้ตลาดแห่งนี้ก็เป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอย มีของเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
ใช่
ก็มีทั้งเสื้อผ้าของกินของใช้ต่างๆมากมายเลย
แล้ววันจันทร์นี้ไม่ใช่แล้ววันอังคารนี้ต้นหอมจะไปโรงแรมค่ะ
โรงแรมจะไปไหนครับวันอังคาร
อยู่จอมเทียนพัทยา
เอาจะไปพัทยานะวันนี้เลยมาซื้อหาซื้อชุดว่ายน้ำใช่ไหม
เล่นน้ำแล้วก็มาซื้อกางเกง
มี มาซื้อกางเกงด้วยไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสิ นี่นะคะเข้ามาในโซนแรกก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าอยู่ในตัวอาคาร จะมีเสื้อผ้าของใช้เพียบเลย ใช่ไหม แล้วก็มีของเล่นด้วยของต้นหอม <laughs> ของเล่นของใช้ ของผู้หญิงของผู้ชายของนักศึกษามีหมดเลยนี่ในโซนตัวอาคารตรงนี้ โอ้โห เน้นไปในทางเสื้อผ้านะตรงเนี้ย แล้วก็มีโซนไกลๆตรงนู้น โซนไกลๆตรงนู้นจะเป็นของกิน
ร้านของเล่นเจ๊งไปแล้ว พ่อของเล่นเจ๊งแล้วของเล่นเจ๊ง
ฮะ อ๋อร้านของเล่นไม่ได้เจ๊งเขาปิดวันเนี้ย โน่นโซนของกินก็มีอยู่ไกลๆโน่นเดี๋ยวพาไปดูโซนของกินกันอีกนะ โน่นนะของกินแล้วก็จะมีโซนผลไม้ตลาดโต้รุ่งก็มีนะตลาดนัดราม2อ่ะ อันนี้โซนของเด็กๆโดยเฉพาะไหนอยากได้อะไร อยากได้ตุ๊กแกยักษ์เหรอ
ไม่
โอ้โหเต็มเลยนะอันนี้ของเล่น สวรรค์ของต้นหอมอยู่ตรงนี้ละ อยากได้อะไรฮะ อย่างน้อยไปไหนมาไหนต้องมีติดไม้ติดมือสักหน่อย เพียบเลย เรียกได้ว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็มาเที่ยวตลาดราม2กันได้เลย มีของเพียบ ยังไงเลือกถูกไหม
ไม่ถูก
เลือกไม่ถูกเลยของเล่นเยอะมากไอ้ตรงนี้เป็นอะไรเป็นรูบิด นี่รูบิด ร้านนี้เขาก็ของเล่นอย่างเดียวเลย ตรงนี้ก็เป็นรองเท้า เพียบเลยรองเท้า แล้วก็มี โซนสำหรับผู้หญิงนะ เป็นรองเท้าผู้หญิง แล้วก็นี่โซนของคุณแม่เลยตรงนี้ เครื่องสำอาง <laughs> ใช่ไหมไหนแม่อยู่ไหน นี่เครื่องสำอางร้านนี้ขายดีมาก เนี่ยเต็มเลย สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลย นี่สำหรับฝั่งต่อมานะก็เป็นฝั่งโซนของกินนี่ ของกินเพียบเลยใช่ไหมต้นหอม วันนี้หนูจะกินอะไรดี ฮะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลยนะไปเดินสำรวจดูสิเนี่ยของกินตรงนี้ก็จะมีเพียบเลยมีทั้งขนมมีทั้งกับข้าวเพียบ นี่โอ้โหเรียกได้ว่ามาแถวนี้ก็ ช็อปเพลินเลยใช่ไหม เนี่ยของกินเพียบเลย นี่ผลไม้ก็มีผลไม้ปั่นน้ำมะพร้าว เนี่ย ฮะต้นหอมจะกินอะไร
น้ำปั่น
น้ำปั่นนะไหนกินน้ำปั่นร้านไหน
ตามมาแม่
ไหน นี่ เดี๋ยวจะกินน้ำปั่นร้านนี้นะตกลงเอาน้ำอะไรดี เอาน้ำอะไรเลือกยัง เอาน้ำส้มโอเคเอาน้ำส้มแก้วหนึ่งครับ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะฮะน้ำส้มปั่นเลยใช่ไหม เสร็จโซนของกินอีกแล้ว มีเพียบเลยนะโซนของกินในตลาดนัดราม2อ่ะ ตลาดนัมเบอร์วันนี่เดี๋ยวโซนสุดท้ายเราจะพาไปตรงไหนดี ไปตลาดเปิดท้ายไหม ตลาดเปิดท้าย ตรงที่เราจอดรถอ่ะ ตอนนี้ฝนตั้งเข้ามาไม่รู้ว่าเขาจะตั้ง ร้านได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองไปถ่ายดูนะ นี่สำหรับฝั่งสุดท้ายนะโซนสุดท้ายก็จะเป็นฝั่ง เปิดท้ายนี่มีเพียบเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะ ฝนครึ้มมาเขาก็เลยเปิดไม่เยอะเท่าไหร่ปกติเนี่ยจะเต็มลานตรงนี้หมดเลย พ่อค้าแม่ค้าก็คงกลัวฝนตกอ่ะ ก็ตลาดแห่งนี้ก็เปิดถ้าตลาดเปิดท้ายก็เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใครจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนี่ จะเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองมีเพียบเลย นี่สำหรับโซนตลาดเปิดท้าย ตลาดนัดราม2นะหรือว่าตลาดนัมเบอร์วัน นี่ฝนมามืดละ ต้นหอมได้อะไรมาบ้างตอนนี้ <laughs> ได้ของเล่นได้ดินเบามา แล้วก็พ่อได้กางเกง ได้น้ำส้มมาเรียบร้อย ไปต้องรีบกลับบ้านแล้ววันนี้ถ่ายแบบเร็วๆ เพราะว่าฝนจะตก โอเค ต้นหอม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย